เรามาดูวิธีการเริ่มต้นใช้ Google Colab นะครับ ซึ่งมันเป็นแพลตฟอร์มที่เราจะสามารถเขียนโปรแกรม Python นะครับได้โดยที่ไม่ต้องทำอะไรกับเครื่องเราเลยนะครับ แค่มีเว็บเบราว์เซอร์ก็สามารถใช้งานได้นะครับ ขั้นแรกถ้าเกิดใครไม่รู้นะครับว่าจะหาจากไหนก็มาที่ Google นะครับ แล้วก็พิมพ์ search คำว่า Google Colab นะครับ มันก็จะโผล่มาอันแรกเลย Welcome to Colaboratory นะครับ ก็กดอันนี้ มันก็จะมาที่หน้านี้นะครับ แล้วก็ลองอ่านดูได้นะครับว่าทำอะไรได้บ้างเริ่มต้น เราก็จะมาที่ไฟล์นะครับ แล้วจะกด New Notebook นะครับ New Notebook แต่ว่าอันนี้ Google ให้เรา sign in ก่อนนะครับ ถ้าเกิดใครมี Account ของ Google ก็ sign in เข้าไปได้นะครับ ถ้าเกิดใครยังไม่มีก็ไปลงทะเบียนนะครับ sign in เรียบร้อยก็จะโผล่มาที่ หน้าที่เป็นโน้ตบุ๊กนะครับ หน้าที่เป็นโน้ตบุ๊กเราก็สามารถตั้งชื่อได้นะครับ ข้างบนนี้ ตั้งชื่อได้ อย่างเช่นตอนนี้ให้เป็น test นะครับ อันนี้เราก็จะพร้อมใช้งานนะครับ เราก็จะลองง่ายๆก่อนนะครับ อย่างเช่นเราบอกว่าให้ x เท่ากับ 5 นะครับ อันนี้ถ้าเกิดเรากด enter เนี่ย มันจะขึ้นบรรทัดใหม่ของโค้ดที่เราเขียน มันจะยังไม่รันโค้ดนะครับ วิธีการรันโค้ดเนี่ย มันมีอยู่ 2 วิธีหนึ่งก็คือจะคลิกตรงเครื่องหมาย play ตรงเนี้ย เราก็จะเห็นว่าเวลาที่เราเมาส์ไปค้างไว้ตรงนี้มันก็จะขึ้นว่าให้ run cell นะครับ ถ้าเกิดกดปุ๊บมันก็จะรัน ตอนที่รันเนี่ย ตรงนี้มันจะเขียนว่า connect นะครับ อันนี้คือโน้ตบุ๊กของเราเนี่ย ไอ้ที่เราเขียนโค้ด Python เนี่ยนะครับ มันไปเชื่อมต่อกับเซิร์ฟเวอร์ของ Google นะครับ แล้วมันก็จะใช้ resource ของ Google นะครับ ที่เป็นเซิร์ฟเวอร์ของมัน มันจะไม่รันในเครื่องเรานะครับ เพราะฉะนั้นในนี้ถ้าเกิดเรากดทีหนึ่งนะครับ มันก็เรียบร้อยแล้วนะครับ มันไม่ต้อง connect ใหม่ connect ทีเดียว แล้วมันก็จะใช้ได้ตลอดนะครับ ทั้งโน้ตบุ๊กนี้โอเค ทีนี้ถ้าเกิดเราจะเขียนโค้ดบรรทัดใหม่นะครับ เราเริ่มไปตรงกลางเนี่ย มันก็จะมี 2 อัน ก็คือโค้ดกับ text text นี่เอาไว้จดนะครับ ว่าเราทำอะไรอยู่ อย่างเช่น ตอนนี้กำลังทดสอบระบบ นะครับ อันนี้เป็น text คือเขียนอธิบายว่าเรากำลังทำอะไรอยู่นะครับ อันนี้เหมาะสำหรับการที่เราเขียนโน้ตบุ๊กให้มันเหมือนกับเป็นแผ่นคล้ายๆรายงาน มีทั้งส่วนที่เป็นโค้ดที่เรารันอยู่ กับส่วนที่เราอธิบายว่าเรากำลังทำอะไรนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราเสร็จแล้วเราอยากจะเพิ่มโค้ดเนี่ยเราก็กด เลื่อนเมาส์มาตรงกลางก็ คลิกที่บวกโค้ดเนี่ยครับ มันก็จะบวกโค้ดบรรทัดใหม่ขึ้นมา อย่างนี้เราอยากจะลองอ่านดูว่าค่า x ที่เรานิยามไปอ่ะมันคือค่าเท่าไหร่ แล้วก็พิมพ์ x นะครับถ้าเกิดเรากด play ตรงนี้นะครับ มันก็จะโชว์ให้เราเห็นว่า มันเป็นเลข 5 นะครับ แล้วใส่โค้ดเข้าไปอีกนะครับ คราวนี้วิธีการรันเซลล์นะครับ ไม่จำเป็นต้องเลื่อนเมาส์มาคลิก เราสามารถกด Shift บนคีย์บอร์ดนะครับ แล้วก็กด Enter มันก็จะรันเซลล์ให้เหมือนกัน อันนี้ข้อดีคือพอรันเซลล์เสร็จปุ๊บ มันก็จะขึ้นบรรทัดใหม่ที่เป็นโค้ดให้เราได้เลย นะครับ อันนี้ถ้าเกิดเราลองใหม่ก็คือเป็นx ยกกำลังสองนะครับ ยกกำลังสอง ยกกำลังใน Python เนี่ยจะใช้เครื่องหมายดอกจัน2อันติดกัน แล้วก็ Shift Enter มันก็จะให้ออกมาเป็น 25 นะครับ ถ้าเกิดเราอยากจะ โชว์ให้เห็นหลาย ๆ บรรทัดนะครับ เราก็อาจจะเขียนเป็นอย่างเช่น print นะครับ x ยกกำลังสองบรรทัดหนึ่ง แล้วก็ขึ้นบรรทัดใหม่ เฉย ๆ นะครับ ในโค้ดยังไม่ได้รัน ก็ enter เฉย ๆ แล้วก็อาจจะ print 34 คูณ x นะครับ ถ้าเราอยากจะ รันโค้ดก็กด shift enter มันก็จะรันออกมา ให้ 2 บรรทัดพร้อมๆกัน นะครับ แค่นี้เองครับ นะพอเราใช้งานตรงนี้เบื้องต้นได้นะครับ ทุกอย่างที่เราจะทำที่เกี่ยวกับ Python นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโค้ดที่เราใช้วิเคราะห์ข้อมูลในคอร์สนี้หรือว่าในอนาคตที่นักเรียนจะใช้ Python ในการทำอะไรก็ตามนะครับ ก็สามารถใช้ Google Colab ในการทำได้ เพราะว่า มันก็จะช่วยลดความยุ่งยากในการ install Python อะไรในเครื่องเรา แล้วอันนี้ทำให้เรารัน ที่ไหนก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น iPad iPhone Tablet อะไรพวกนี้ถ้าเกิดเราเปิด เบราว์เซอร์ได้เราก็รัน Python ได้ ครับ ครับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับผม